ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็น brief โครงการการพัฒนาเส้นใยสับปะรดเป็นผ้าสำหรับเครื่องนุ่งห่มเพื่อเป็นสินค้าเอกลักษณ์ของชุมชนอำเภอหัวหินนะครับ ผมอาจารย์ดรบวรกิตติ์ เนคมานุรักษ์นะครับ เป็นหัวหน้าโครงการ มีผู้ร่วมโครงการคือดรนุอรชูทอง ดรธีรินทร์คงพันธ์ ดรจุฬารัตน์เอี่ยมสมัย ดรรัติการขันเครือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมลพันธ์เนียมหลาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุณิดาเทพทิม อาจารย์สนธิดาลิขิตเลิศนะครับ ซึ่งอาจารย์เหล่านี้แล้วก็ผมเองนะครับ เป็นอาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมวัสดุ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับท่านต่อมาครับ ดรธนิชาชัยชัชวาลประทีปนะครับ ท่านเป็นอาจารย์คณะอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นคณะที่วิทยาเขตบางไกลกังวลนะครับ ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของการดำเนินโครงการนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายครับ รองศาสตราจารย์รุ่งทิวาชูทอง ท่านเป็นอาจารย์จาก คณะบริหารธุรกิจนะครับ ซึ่งจะเข้ามาร่วมดำเนินโครงการนี้ด้วย ในโครงการนี้ครับได้รับความอนุเคราะห์จาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปัจจิราพัฒนาถาบุตรนะครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัตนพลมงคลรัตนาสิทธิ์นะครับ ท่านเป็น อาจารย์จากคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านสิ่งทอและเส้นใยและก็สิ่งธรรมชาติก็จะเข้ามาช่วยในโครงการนี้ด้วยนะครับ ในโครงการนี้ครับเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในพื้นที่นะครับ ก็คือทางอำเภอหัวหิน โดยมีคุณพัชรวรรณประจวบเหมาะนะครับ ท้องถิ่นอำเภอหัวหิน คุณจามจุรีลิมกุลวราภิวัฒน์นะครับ พัฒนาการอำเภอหัวหิน และคุณกฤษอิสวาลาภรณ์นะครับ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการของอำเภอหัวหิน ซึ่งจะเข้ามาช่วยประสานงานช่วยวางแผนงาน แล้วก็ลงพื้นที่ในการดำเนินโครงการนี้ด้วยนะครับผม ในส่วนของที่มาของโครงการนะครับผมตัวอำเภอหัวหินเองนะครับเป็นอำเภอที่มีการปลูกสับปะรดอยู่มากนะครับ โดยการดำเนินโครงการของเราเนี่ยในโครงการนี้เราจะดำเนินการอยู่2พื้นที่ก็คือที่ตำบลหนองพับกับตำบลหนองแกนะครับ ซึ่งตำบลหนองพับเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกสับปะรดมากนะครับ แล้วก็มีการ ผลิตเส้นใยสับปะรดออกมาด้วยนะครับผม โดยที่ในตำบลหนองแกนะครับ เราจะทำที่หมู่บ้านเถาเต่า ซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นศูนย์หัตถกรรมทอผ้า นะครับ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ ก็เป็นสินค้าโอท็อประดับ5ดาว แต่ว่า สินค้าที่เขาผลิตนะครับ จะเป็นลักษณะของผ้าฝ้ายเป็นหลักนะครับ ก็เป็นเส้นใยฝ้าย ซึ่ง ทางอำเภอหัวหินเองนะครับ แล้วก็ทางชุมชนเองนะครับ มีความต้องการที่จะทำตัวเส้นใยสับปะรดนะครับ ออกมา ดังนั้น ในโครงการนี้นะครับผมเราก็จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะทำให้ สร้างเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์จากเส้นใยสับปะรดนี้ครับทีนี้ ในตัวอำเภอเองหรือตัวชุมชนเองนะครับเขาก็ได้มีการทดลองนะครับในการทำ เส้นใยสับปะรดนี่แหละแต่สิ่งที่เราพบก็คือว่ากระบวนการทำเส้นใยของเขานะครับเขาจะทำให้ ได้เส้นใยออกมาซึ่งเส้นใยที่ได้นะครับก็จะยังมีความแข็งกระด้างนะครับยังมีเส้นใยที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็งกระด้างโดยเมื่อนำมาผลิตเป็นเส้นด้ายนะครับก็จะมีการผสมฝ้ายอยู่ในปริมาณมากนะครับจาก การลงพื้นที่ก็สอบถามข้อมูลก็จะมีการผสมเส้นใยฝ้ายลงไปมากกว่า 80% นะครับผม แล้วก็เส้นใยที่ได้หรือเส้นด้ายที่ได้นะครับก็ยังมีความแข็งและเมื่อนำมาทอเป็นผืนผ้านะครับก็จะทำให้ผ้าที่ได้เนี่ยมีความแข็งกระด้างนะครับแล้วก็ ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มได้ยาก ทีนี้จากการสำรวจนะครับเราพบว่าในกระบวนการทำเส้นใยของชาวบ้านนะครับของชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีการใช้เครื่องตีเส้นใยหรือเครื่องสานเส้นใยนะครับแล้วก็ทำให้ได้เส้นใยออกมาซึ่งในกระบวนการทั้งหมดนะครับยังไม่มีกระบวนการทรีทเมนต์หรือกระบวนการทางเคมีและกระบวนการทำสะอาดเส้นใยนะครับดังนั้นตัวเส้นใยที่ได้เนี่ยจึงยังมีความแข็งกระด้างอยู่แล้วก็ เมื่อนำมาทำเป็นเส้นด้ายเนี่ยก็จะใส่ ต้องมีการผสมเส้นใยฝ้ายในปริมาณมากมีการใส่เส้นใยสับปะรดได้ในปริมาณน้อยนะครับแล้วก็ผืนผ้าที่ได้เนี่ยก็จะมีความ ค่อนข้างยังแข็งกระด้างอยู่ยังไม่เหมาะสมที่จะนำมาเป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับดังนั้น ในส่วนของโครงการนะครับเราก็จะมองว่าเทคโนโลยีที่เราจะถ่ายทอดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการทรีทเมนต์เส้นใยแล้วก็เป็นส่วนของการทำความสะอาดเส้นใยและการในเรื่องของการเชื่อมโยงธุรกิจทำให้เกิดเป็นตัวอย่างโมเดลขึ้นมาว่าการนำเส้นใยสับปะรดเนี่ยมาทำเป็นผืนผ้าเพื่อเป็นสินค้าประจำท้องถิ่นของอำเภอหัวหินนะครับผม โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็คือเราจะมีการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงคุณภาพเส้นใยสับปะรดให้มีความเหมาะสมนำไปผลิตเป็นเส้นด้ายเป็น step ที่1ในส่วนวัตถุประสงค์ที่2ก็คือเราจะนำเส้นด้ายนะครับที่มีการผลิตออกมาแล้วครับคือนำเส้นใยที่ไปปรับปรุงแล้วผลิตเป็นเส้นด้ายแล้วนำเส้นด้ายนะครับมาปรับปรุงคุณภาพเพื่อให้เหมาะกับการย้อมสีและการทอมากขึ้นซึ่งมันจะทำให้เมื่อเส้นด้ายมีการย้อมสีก็จะทำให้เกิดลายผ้าการทอลายผ้าได้หลากหลายมากขึ้นอันที่3ก็คือเราจะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงคุณภาพของผืนผ้าให้มีความเหมาะสมในการนำเป็นเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ สามารถที่จะย้อมสีสันได้หลากหลายมากขึ้น แล้วสุดท้ายก็คือเพื่อที่จะสร้างแนวทางการเชื่อมโยงการทำธุรกิจของเส้นใยนะครับระหว่างชุมชนแล้วก็การทอผ้าให้แก่ชุมชนในอำเภอหัวหินนะครับว่ายังไงก็คือถ้ามองภาพรวมๆก็คือจากเส้นใยที่ ตำบลหนองพลับเนี่ยเราก็จะมีการนำเส้นใยเนี่ยไปผลิตเป็นเส้นด้ายและจากเส้นด้ายเนี่ยก็นำมาทอเป็นผืนผ้าที่ บ้านเขาเต่านะครับก็จะสร้างเป็นสินค้าประจำถิ่นของอำเภอหัวหินได้นะครับก็จะมีสตอรี่เกิดขึ้น ในส่วนของปัจจัยนำเข้าครับแน่นอนก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตเส้นใยธรรมชาตินะครับอันที่2ก็จะเป็นเรื่องของชุมชนนะครับซึ่งมีศักยภาพในการที่จะ ผลิต หรือปลูกสับปะรดแล้วก็มีต้นแบบในการทำเส้นใยสับปะรดอยู่แล้วนะครับก็คือที่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ตำบลหนองพลับนะครับอันที่3ก็คือในส่วนของการทอก็คือเป็นการ ทอผ้าด้วยกี่กระตุกนะครับของศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็น วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่านะครับผมและส่วนที่4ก็คือหน่วยงานในพื้นที่นะครับที่จะดำเนินการร่วมกันแล้วก็มีความต้องการที่จะอยากให้การดำเนินงานมันมีความยั่งยืนในส่วนของการดำเนินงานนะครับก็จะเป็นเรื่องของ กระบวนการกับการแผนการดำเนินงานแน่นอนครับอันแรกคือเราต้องลงชุมชนนะครับเพื่อที่จะสำรวจเทคโนโลยีที่มีอยู่เบื้องต้นนะครับสำรวจความพร้อมของชุมชนนะครับโดยการดำเนินงานเนี่ยเราจะดำเนินการร่วมกับท้องถิ่นอำเภอพัฒนาการอำเภอแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะ ดูว่าชาวบ้านหรือในชุมชนนะครับเขามีเทคโนโลยีอะไรอยู่ดั้งเดิมแล้วแล้วเราจะพัฒนาต่อยอดได้อย่างไร อันที่2นะครับเราต้องสำรวจถึงองค์ความรู้เบื้องต้นและอุปสรรคของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับก็คือเราจะทำการจากหลังจากการลงชุมชนนะครับก็จะต้องสำรวจแล้วก็วิเคราะห์ถึงบริบทของชุมชนนะครับในการที่เราจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีลงไป บางอย่างในชุมชนมีความพร้อมอยู่แล้วหรือบางอย่างที่เป็นอุปสรรคในการดำเนินงานนะครับต้องมาวิเคราะห์แล้วก็ทำการออกแบบในการที่เราจะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับผม อันที่3ก็คือตัวโครงการในการที่เราจะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับผ่านการฝึกอบรมและการจัดทำต้นแบบนะครับซึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ส่วนก็คือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับก็คืออันแรกก็คือจะเป็นการปรับปรุงเส้นใยสับปะรด เพื่อให้มีคุณภาพเหมาะสมที่จะนำไปทำเป็นเส้นด้าย ซึ่งตรงจุดนี้เรามีความคาดหวังว่าเราจะสามารถทำให้มีส่วนผสมของเส้นใยสับปะรด ในเส้นด้ายมากขึ้นนะครับส่วนที่2ก็คือการปรับปรุงคุณภาพเส้นด้ายนะครับให้มีความเหมาะสมคือให้อาจจะให้มีความนิ่มให้มีความกระด้างลดลงนะครับให้มีความนิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถที่จะย้อมสีติดได้ง่ายนะครับแล้วก็จะสามารถทำให้ตัวเส้นด้ายมีความหลากหลายสีแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปถึงเรื่องของการทำลายผ้าต่อไปนะครับอันที่3ก็คือการปรับปรุงคุณภาพของเนื้อผ้าให้มีความเหมาะสมให้มีความนุ่มมากขึ้นเหมาะสมในการที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มแล้วก็สามารถที่จะย้อมสีให้มีความหลากหลายได้ยิ่งขึ้นนะครับ จากการถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งหมดแล้วนะครับก็คือต่อมาเราก็จะเป็นการทำแผนงานการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ชุมชนเพื่อที่จะส่งผ่านตัวเส้นใยเนี่ยครับที่เราพัฒนาแล้วก็ตัวผืนผ้าตัวเส้นด้ายทั้งหมดนะครับ ให้มันเกิดความเชื่อมโยงกันจากการผลิตเส้นใยที่ตำบลหนองพลับนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นเส้นด้ายแล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นผืนผ้าเกิดการดำเนินงานเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะมาวิเคราะห์ผลการดำเนินงานแล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงนะครับการดำเนินโครงการต่อไปนะครับผม ผลผลิตผลลัพธ์และผลกระทบที่คาดว่าจะได้รับในโครงการนี้นะครับในส่วนของผลผลิตนะครับชุมชนเองนะครับก็จะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็มีเทคโนโลยีการปรับปรุงเส้นใยสับปะรด ที่เหมาะสมในการนำไปผลิตเป็นเส้นด้าย นะครับแล้วก็ชุมชนก็จะมีเทคโนโลยีในการปรับปรุงคุณภาพของเส้นด้ายให้มีความเหมาะสมในการย้อมสีในการที่จะนำไปทอเป็นผืนผ้าได้ต่อไป นะครับอันที่3ก็คือชุมชนก็จะมีเทคโนโลยีในการปรับปรุงคุณภาพของผ้าให้มีความเหมาะสมกับการใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและสามารถย้อมสีสันได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของผลลัพธ์ครับก็คือจะเกิดการเชื่อมโยงการใช้งานเส้นใยสับปะรดเพื่อทอเป็นผืนผ้าเพื่อเป็นสินค้าเอกลักษณ์ของชุมชนอำเภอหัวหินนะครับ มีชุมชนอย่างน้อย2ชุมชนนะครับหรือ2เครือข่ายนั่นเองก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็คืออย่างน้อยก็คือตำบลหนองพลับกับตำบลหนองแกรที่จะเกิดเป็นชุมชนเครือข่ายในโครงการนี้นะครับโครงการนี้จะสามารถสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะครับในพื้นที่ได้อย่างน้อย50คนนะครับจาก2ชุมชนนี้นะครับผลกระทบที่คาดว่าจะได้รับก็คือชุมชนจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตเส้นใยสับปะรดที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็อำเภอหัวหินเนี่ยก็จะมีเส้นใยสับปะรดที่เป็นสินค้าเอกลักษณ์ของชุมชนด้วยนะครับมีสตอรี่ในการที่จะสร้างเส้นใยนะครับสร้างเป็นเส้นด้ายแล้วก็ทอเป็นผืนผ้าให้เกิดขึ้นภายในอำเภอนะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายเป็นสินค้าประจำอำเภอได้นะครับในส่วนของตัวชี้วัดโครงการนะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพเชิงปริมาณก็คือเราจะได้ต้นแบบเส้นใยสับปะรดเส้นด้ายและผ้าเส้นใยสับปะรดอย่างน้อย1ต้นแบบนะครับจำนวนอสวทที่ได้รับการพัฒนาไม่น้อยกว่า50คนจำนวนเครือข่ายที่ได้รับการพัฒนาอย่าง2พื้นที่หรือ2เครือข่ายอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ในส่วนของเชิงคุณภาพก็คือชุมชนจะมีผลิตภัณฑ์ผ้าใยสับปะรดโดยเกิดจากการเชื่อมโยงผลผลิตทางการเกษตรของชุมชนนะที่มีการผลิตสับปะรดนะครับเส้นใยสับปะรดไปสู่การทอผ้าเพื่อผลิตเป็นสินค้าเอกลักษณ์ของชุมชนอำเภอหัวหิน นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของโครงการขอขอบคุณมากครับผม